กลับมาใช้ชุดหลักสูตรเดิมก่อนปั๊บโอเคพร้อมรบ อย่างน้อยวันนี้ก็น่าจะได้ไก่จากชุดนี้แล้ววะ
เย้เก้ เย้เก้
เสียงยังง่วง
ชุดหมีมันมีผลนะ ชุดหมีมันเด่นไปหน่อยนะมันมีผล
ไม่มีไม่มีไม่มีผลไม่มีไม่มีคิดไปเอง
ลงเปากิจใช่ไหมครับ
ใช่ กูว่าได้เล่นอีกตาหนึ่งแน่เลย <laughs> รู้สึกได้
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยทำงานแล้ว
ยังไม่4 ทุ่มเลยปาน
4 ทุ่มแล้วเนี่ยนาฬิกาบ้านกูไว
บ้านกูช้า นี่ยัง3 ทุ่มครึ่งอยู่เลยบ้านกูบอกงั้นนะ
บ้านกู5 ทุ่มแล้วเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าตาย10 นาทีแรกอะอีกรอบ
ไม่อะกูไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวงานไม่เสร็จไอ้สัส
โอ้
ต้องไปเบิกเงินลูกค้า
โอ้ โอ้
กูสิ้นเดือนแล้วกูจะวุ่นอยู่แล้วแหละจริงๆอะ
นิดหน่อยนิดหน่อยภารกิจนิดเดียวนิดเดียวภารกิจนิดเดียวตีเดียว
เนี่ยแหละตีที่จะปิดชีพเราหมด
มึงจะไวขนาดนั้นเลยเหรอกูถามจริง
เมื่อทำไมคุณเป็ดไปลงกับตี้แล้วนะ
เฮ้ยตีเดียว เฮ้ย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 คุณเป็ด
นั่นดิ
เราอบล้อมมันนั่น
ชิบหาย
ได้แล้ว ได้ปืนแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
ตัวตรงที่ลงตามหลังไปบน
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย โอเคโอเคโอเค
พอดีว่ารอบนี้กูไวว่ะโทษที
เพื่อนเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเลยเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเลย
ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน
นู่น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 มันลงโซนนั้นโซนตรงกลางระวัง มันลงโซนกลางกัน อีกหนึ่งเหรอเหลืออีกหนึ่งตัวทั้งนั้นนะ
มันมีสี่ไหมเหรอ
สี่สามไม่รู้
วางแล้วกัน กูเจอบอทด้วยมันมีบอทด้วยตอนเนี้ย
อยู่ในตัว ไล่ถ่ายเลย
ไหนปันเก็บงานให้กูละ
บอท
ไม่บอดอันนี้คนกระโดดขนาดนั้น
ฮะ ว่าอยู่ด้านหลังระวัง ถ่ายเลย แต่ร่มอ่ะกูเห็นแค่สามไม่แน่ใจ
ไอ้
ยังไงกับคุณ
หนึ่งอยู่นู่นนู่น
ไม่
เป็ดกับคุณเป็ด
นู่นนู่นนู่น
ตาย
กับคุณเป็ดเร็ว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  ช่วยเป็ดแล้วช่วยเป็ดแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนพกได้เหรอเท่
มันปีน ไม่มันไม่ตายผมไม่นี่
เด็ดเป็ด
ไม่อยู่ชั้นบนใช่ไหม
เอ้าเออลงข้างล่างครับผมตายข้างล่างมันอยู่โถง ตรงโถงใหญ่ นั่นแหละข้างหน้า
โอเค ล้อมล้อมเลยล้อมเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าเคลียร์เลยเข้าเคลียร์เลย
ซ้ายครับซ้าย หน้าคุณกบอะแถวหน้าคุณกบเลยครับ อยู่แถวศพผมเลย นั่นไงไม่ใช่อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้องเล็ก
อยู่ห้องอยู่ห้อง
อยู่ในห้องเล็ก
ตาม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 ลาดลาดเลยลาดเลย
หมด
สวย
ไปเอาศพคุณเป็ดไปชุบไปเอาศพคุณเป็ดไปชุบไป
เดี๋ยว
คุณเป็ดไปชุบเดี๋ยวของ
ผมไม่ได้ยินเสียงเลย
ขอเกราะก่อน
กูรูดเอง
ขอเกราะก่อนเฮีย
<laughs> เดี๋ยวของกูรูดเอง
ผมไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าไอ้นี่วะเมื่อกี้
ชอบอ่ะไปเอาศพคุณเป็ดก่อนเลยเดี๋ยวของกูรูดเอง
ไม่ กู ไม่ได้รูดอะไรเลย ใส่ความอีกแล้วนะใส่ความกูอีกแล้วนะ
ไม่ฮาว่ะ
ผมได้ยินเสียงแต่ว่า position แม่ง
คูณหกคูณหก
position ผมแม่งโดนอ่ะ
มีในศพมันมีคูณนี่เหรอคูณ 8อ่ะ
ศพผมมีคูณแปดนะ
เฮ้ยหยิบ
เออ
คุณเป็ดไปดิกูเอาเอง
ศพผมมีคูณแปดนะ
กูวิ่งย้อนกลับมาเลย
นี่ตอนนี้มีคูณหกตอนนี้มีคูณหก กูมีคูณแปดแล้ว
ไหนวะคุณเป็ด อ๋ออยู่กับเพื่อนผมแล้วคุณเป็ด
คูณแปดอยู่นู่น
อยู่กับเพื่อนผมแล้ว
คูณแปดอยู่นู่นแล้ว
ไวไวจัดเลย
คนคนรูดไปคนรูดเอาไปแล้วไง
หมดไหวเหี้ยไหวจริงเฮีย
เอ้ย มีปืนมีปืนมีปืนพลุเอาไหมยิงไหม อ๋ออยู่นอกวงจะได้รถถัง
ตอนเนี้ยต้อง เดี๋ยวไปชุบตรงนี้แล้วกัน
จะเล่นรถถังไหมล่ะ
คือเล่นรถถังต้องเล่นท้ายวงอ่ะ
เอ้ย มี jammer pack อยู่เนี่ย ก็เก็บไว้ก่อน
แล้วก็ขับชนเลย
ใช่
ต้องไปชุบคุณเป็ดไหม
นี่เอารถถัง
ต้องไปชุบคุณเป็ดแล้วไหมหรือยังไงหรือเราฟาร์มก่อน
ไปดิไปชุบดิ
ไปดิ ไปดิก็วิ่งวิ่งฟาร์มนิดหน่อยแล้วก็ไปเลย แล้วก็รีบไป มีรถเอาไว้
เป็ดกำหมัดรอแป๊บนึงนะคุณเป็ดนะ
ไม่มันอยู่ที่ต่ำกว่าแต่มันยิงผมตายได้ไงก็มันงงมาก
ไม่เป็นไรคุณเป็ดไม่ต้องคิดมาก
มันใช้ปืนนี่ป่ะไอ้ปืนพกเนี่ยนะ
ปืนพกแรงอ่ะ
ปืนพกกระบอกนั้นมัน
แรงอะ
ไม่ผม
แรงคุณเป็ดกระบอกนั้นมันแรง
แล้ ว ไม่ใช่หรอกผมนอนอยู่ในตอนแรกนะผมไม่ได้นั่ง
นอนอยู่ด้วย
ด้วย <laughs> นี่ไง
โดนฟรีเลย
ยิงเข้าหัวทะลุถึงรูตูด
<laughs> โดนยิงฟรีเลย
เฮ้ยมีเอามา repair kit นะ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยน่าเล่นรถแล้วนะ
เอาอย่างนั้นเรียกรถมาเลยมึงเรียกรถมาเลยบัน รถมาปุ๊บไปชุบคุณเป็ดเลย เวลาฟาร์มมีแค่นั้น มึงเรียกที่โล่งๆนะ
กบออินวันมายัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเรียกนี่เดี๋ยวแม่งลงหลังคา
เออ
ลงหลังคานี่คือจบเลยนะปันนะ
อู้มันจะไปลงหลังคาได้ไง
พวกกูเคย
กลัวเดี๋ยว
กูวิ่งมาข้างนอก
แล้วนะ
กลัวน้ำมัน มันลงหลังคาได้ไอ้เหี้ยกูเคยแล้วไง
กูวิ่งไปยิงตรงเนี้ย
เดี๋ยวกลัวน้ำเดี๋ยวกลัวน้ำมันติดไปฮะ
วิ่งตรงกลางวิ่งตรงกลาง
วิ่งหาน้ำมันกัน
เฮ้ยกับแม็กดำเจอใครเจอแม็กดำปะ
ผม
อยู่ไหนคุณเป็ดแม็กดำอยู่ไหนอะอยู่ในศพคุณเป็ด
ผมตายอยู่ ผมตายอยู่
ไปดูศพคุณเป็ดดิ เผื่อมีแม็กดำ
ไม่มีไม่มี ผมไม่มี
มาแล้วมาแล้ว
เอาอะไรมามีแบ็คอัพมาอยู่ด้วยกันเลยแม่ง
ไม่เฮียแต่ว่าตรงนี้แม่งแบบแม่งสิ่งกีดขวางมันเยอะมากเลยเว้ย
นั่นดิกู
อยู่
ลงไหนวะ
เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ
ที่ใจ
ลงนี่นี่ข้างหน้ากูลงข้างหน้ากูลงโซนข้างหน้ากูข้างหน้ากูลงข้างหน้ากู
ใจ นู่นลงข้างหน้านู่นคือตอนกูยิงอ่ะกูเอียงไปประมาณ 98.7 องศา
98.7 องศาด้วย
ใช่แล้วกูดูทิศลมอ่ะพัดไปทางเวสไซด์
เฮียเลย
เดี๋ยวมันพัดรถถังได้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสาไฟไอ้เหี้ยลงเสาไฟลงเสาไฟ
ไม่โดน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 
ไม่โดนไม่โดนไม่
คือกูคำนวณไว้
ลงไอ้เหี้ย
โอ้
แล้วว่ามัน
ร่วง
เรียบร้อย
จะลง
เลยร่วง ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
ไม่ได้มันใช้ขับไม่ได้ไง
ไอสัตว์
หารถมาดัก
บอกแล้ว ไม่ไป
เดี๋ยวกูมีรถลอยมาชน
เรารถลอยไปชนดิ
กูเหลือจะเชื่อไอ้สัตว์ลูกนี้กูยิงเองด้วย
สัตว์เอ้ย รถลอยมาชนดิ
ขนาดเอียงนะ ขนาดเอียงแล้วนะ
เออ ไม่
แล้วก็
ถ้าแม่งเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรเว้ยแม่งไปติดเสาไฟ
ไม่คือตอนเนี้ยมันยิงแล้วมันผิดพลาดทางเทคนิค นิดนึง
เฮ้ยมีคนอื่นมาปะ
มีกูนี่ไงไอ้สัตว์
โอ้ ลดเลือดตัวเองเฉยเลยล่าสุด
มันชนจากด้านหลังไม่ได้ก็เป็น
อ๋อไอ้ที่กูดู stream
มึงต้องชนให้แรงพออะกบ
อ๋อ โอ้ยเหี้ย
ลงรถก่อนไหมลงรถก่อนลงรถก่อน
มึงลงให้หมดเลยมึงลงให้หมดเลยแล้วมึงถอยออกมาก่อนเลย
ลงรถก่อนดีกว่า
ต้องชนข้างหน้ากบชนข้างหน้าชนบนหัวข้างหลังคามันอะ
ต้องถอยไปอีก
ชนหลังคามันอะ
ตั้งลำมันได้ละ
มันจะเป็นการพลิกวิกฤตเป็นวิบัติจากแม่งตะแคงอันนี้แม่งหงายเลยสัส
โอเค
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้ มาขึ้นมา โอเคกูมีน้ำมันอยู่2ถังได้อยู่
ไปชุบคุณเป็ดที่มาร์กูไปที่มาร์กู
กูมีอ repair kit กูมีอ repair kit
อ่ะไม่ชูเป็นไซส์นี่เหรอ
ไปชุบที่มาร์ก็ได้ มันอยู่นอกวงหมดเลยเนี่ยถูกปะล่ะ
ไม่ไปชุบซานมาตินเลย
ไม่รถเราช้า
ซ้ายก็ได้ครับชุบซ้าย
รถเรา
ไม่ครับ
ก็ได้ชุบ
ช้า
ไปชุบซานก็ได้ปันปนไป เข้าซานเลย
ไอ้เหี้ยฝั่งคนเยอะ
เปกาโดมีคนชุบนะครับ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ฮะ
เปกาโดมีคนชุบอยู่แล้ว
ปล่อยมันไป
เออ
ก็
เลยคนเป็ด
ไม่ปัญหาคือรถเราช้ากูเลยไม่อยากไปไกล
มึงพูดอะไรนะ <laughs> มึงเดินอะไรกันเนี่ย
ใช่ รถเราช้า
บอกว่ารถช้าไม่อยากไปไกล
ไม่อยากไปไกลรถเราช้าไม่อยากไปไกล
นี่ก็ไม่ช้าแล้วเนี่ย
ลงไปลงไปลงไป
อุ้ย
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เวลาซ่อมรถมันใครต้องถือที่ซ่อมรถอะ
ออยมันรีไฟคิดไง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวกูขอหากระสุนเพิ่มมัน
ไม่เวลาซ่อมคือ
เฮ้ย21 วิเองเหรอโอ้โหกูเกิดไวเกิน
ใช่คุณเป็ดใช่
ไม่ที่ถามคือเวลาซ่อมอ่ะคือเราอยู่บนรถเราซ่อมหรือว่าเราลงจากรถแล้วแบบ
น่าจะต้องอยู่บนรถเราซ่อมปะ
ที่ซ่อม
โดยปกติอะ
ไอ้ถ้างั้นปันเอาที่ซ่อมรถให้กูมา โยน
ต้องคนขับซ่อมปะ
เออเดี๋ยวกูขับให้มึ
ทิ้งลงกาวไปแล้วอะ
งลงไป ตรงไหน
ทิ้งลงกาว
เนี่ย
จอดอยู่นี่โอเค
โอ้ยผมกลับมาแล้วเร็วเกิน
บินมาหาพวกผมได้ปะ
เอาอันนี้ไป
เฮ้ยไปยึดพื้นที่ข้างในกันให้คุณเป็ดก่อน
โอเค
ใครยังไม่ขึ้นรถวะ กูโทษ
มึงอะ
<laughs>
เราดูก่อนไหมซ่อมรถโอเคต้องลงจากรถแล้วซ่อมโอเค
ไปปุนไปปุนไปไปหาพื้นที่คุณเป็ดเล่นกัน คุณเป็ดลงตรงนี้คุณเป็ดมาผมมาผม
กลางร่มอะไรเงี้ยรู้สึก
มีคนไหมคุณเป็ดเช็คไว้นะ
แม่ง พอไอ้นี่แล้วแม่งดิ่งดิ่งผมก็เลยแบบให้กลางร่มเลย
ไปรับคุณเป็ดกัน
มึงข้ามอ้อมเขาลูกเนี้ยมาอย่างเงี้ย
อย่าให้มันขึ้นเขาเลยคันเนี้ย
ไม่อย่างที่กูบอกอะ
คุณจอดแป๊บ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 
ปลอดภัยดี
อะไร
เอารถไป
เฮ้ย
หาคุณเป็ดไงจะได้ไวขึ้น
โอเคโอเคดีดีดีเดี๋ยวกูเดิน
ขับตามที่กูบอกอะคุณมันจะไม่ต้องอ้อมเขามากแต่ผ่านซานมาร์ตินเราก็จะโดนยิงโดยใช้เหตุ
ก็จะผ่านซานมาร์ตินอีกเฮียรถเฮียนี่ก็
ตรงนี้มีคน
กินยา
เนี่ย แต่นี้มีคน
หาที่แอบก่อนก็ได้เดี๋ยวพาไปฟาร์ม เอองั้นเราประจำหลักบ้านคุณเป็ดเลย ต้องผ่านซานมาร์ตินแล้ว
ที่แต่รถไม่เงียบมากเลยคันเนี้ยรถไม่เงียบจัดเลย
อยากทำสีชมพูว่ะเฮียอยากได้ skin รถถังสีชมพูว่ะ
เออ โอ้ไปเลย วงก็ขึ้นไปฝั่งนู้นเลย จอด
ถ้าโดน RPG ลุมอะเราก็ล่วง
ไม่โดนยิง RPG คือล่วงเลยปันล่วงร้อย รถไม่ระเบิดแต่ล่วงร้อยใช่ล่วงจากรถเลย
รถเนี้ยนะ ถ้าเราอยู่ยันปลายวงได้อะท้ายวงอะ
ว่าเรามีรถเหรอเว้ยเราเอารถเนี่ยอย่านั่งไม่หมดว่าอย่านั่งไม่หมด เอารถไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นตัวล่อตัวแทง
ถ้าเราเล่นท้ายวงได้อะเอารถเทียเนี่ยไล่เหยียบแม่งเลย
ไม่กูว่าเป็นตัวแทงเดี๋ยวเว้ยแบบขับแบบขับไล่เหยียบแล้วเพื่อนก็ยิง
ใช่ใช่
เพื่อนยิงไอ้นี่ไล่เหยียบอะ
เพื่อนอยู่วงนอกเฮ้ยด้านซ้ายมีรถด้านซ้ายมีรถ ด้านหลังมีคนตามมานะระวังนะ หลังหิน โอ้ยเหี้ยยิงไม่แม่นเลยโถ่เอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมมาแล้วคุณเป็ด
ไป
ระวังด้วยเดี๋ยวมันจะแทงกันนะ
ซ่อมรถก่อนแล้วกัน คุณถอยตูดเข้านะ
มีไกลกว่าคุณสี่ป่ะ
มีคูณ 6
เดี๋ยวกูซ่อมรถก่อน
อยู่ไหนคุณเป็ดอยู่ไหนคุณเป็ด
มีคูณแปด
อยู่ที่ผม ทิ้งให้ละ
อ่ะแล้วคุณเป็ดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยกูทิ้งปืนทำไมอ่ะ ผมมีคูณ8อะไร
เอาคุณเอาหกคุณหกป่ะ
อ่ะคูณ6
กูซ่อมรถเลยนะมันเหลืออยู่60%
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ไม่เต็ม
พวกมันวิ่ง
ไอ้เหี้ยซ่อมได้ไม่เต็มด้วยสัตว์
ก็ใช่สิ
ซ่อมทีนึงขึ้น20%
ถ้ามึงซ่อมเต็มมึงก็โกงไปปะ
เอาเหี้ย
ไม่ใช่หรอกผมเอาปืนเล็กผมจะใส่คูณ4ก็พอไม่ได้ต้องใส่
อ๋อคุณติดอยู่ที่พื้นนะคุณเป็ด
ไม่ผมเก็บแล้ว
มีใครเจอถังน้ำมันปะ
ที่มุมนี้ไม่เห็นเลย
มีใครมีถังน้ำมันปะ
เป็นไรเราอยู่ในวงไม่เป็นไร ใจร่มๆ
อย่าเหยียบกูเป็นพอบนหัวเขาเนี่ย
กูอยู่รถแล้วกันนะเผื่อแม่งมีคนมาขโมยรถไอ้เหี้ย
มันไปแล้วอ่ะมันไม่อยู่แล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อืม
คุณเป็ดเอาแม็กดำเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอานะผมทิ้งนะ
เอา มีเอา Flash Hider ไหมมีใครเอา Flash Hider ไหม Flash Hider sniper DMR
เสียงรถมาใกล้
ไอ้มีเสียงรถมานะ ยิงไปแล้ว
วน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 ไปแล้ววนไปแล้ว
โดนหัวนะช็อตเม็ดหนึ่ง
หายไปแล้ว
ไปทางเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
อยากได้ถังมันเพิ่ม มีใครเจอถังมันบอกนะ
เออได้ได้ได้
ปะ เราแบ่งเป็นสองทีมกัน ไอ้เหี้ย อ้อมซ้ายแล้วนะ
ยิงปืนมาวะ
ขับตามถนนไปเลยคุณ
ข้างหน้าก็มีแต่
คุณเป็ดมา
ไปเลย
มีคนเกลียดรถเราอ่ะไอ้เหี้ยด้านซ้ายอะ
ไม่มียาเลย
โอ้ยโอ้โหยิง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 อัด โอ้โห M249 วะเนี่ย
ต้องหาที่ฟาร์มหน่อยไม่มียา
นี่แวะบ้านด้านซ้ายนี่ก่อนก็ได้นะ ไอ้เหี้ยภูเขานี่
ข้างหน้าก็มี snipe กดตุ๊บๆอยู่
โอ้ เนินมันฟรีเลยนะ
เออ
เฮ้ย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 อะไรของกูเนี่ยอะไรของกูเนี่ยอะไรของกูเนี่ย
คุณกบ
เฮ้ย
ไปเลยคุณเราไปต่อเลย
ชนเสาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สุดสับ มีคนลง
ด้านหลังอะถ้าจะอยู่ในหลังเรามีแน่หลังเรามีตีเนี่ย
เฮ้ย รถเท่จัง
เราขึ้นไปด้านบนเลยไหมด้านบนสุดเลยไหมนู่นเลยไหม
ตรงไหน
นู่นเนี่ยที่เหนือเลยอ่ะ
ได้
ที่เหนือเลยนู่นเลย
ไปตามถนนแล้วฉีกขึ้นไปนี่กันไป
น้ำมันจะหมดแล้ว
ไม่เพราะว่าเราขับอยู่ตรงเนี้ยมันช้า
มีเสียงรถเพิ่มมาความคุณเป็ดใช่ปะ
ไม่ใช่มีคนยิงไป
เราอยู่บ้านนี้ก่อนไหม
เอ้ยใกล้แล้วมีด้วยคุณโกะเมื่อกี้
ไปขวาอีกไปขวาอีก
ใช่ปะ
มันใหญ่มันเป็นบ้านที่ใหญ่พอที่อาจจะพอมีน้ำมันเหลือไงคุณ
คุณเป็ดขึ้นเล็งได้เลย ซ้ายมีคน
อีกอย่าง
เดี๋ยวต้น
หลังหลัง
มันคง
กระบองเพชร
หลังหลังเพื่อนหลังหลัง
ไม่เป็นไร
มันแข็ง
หลังหลัง
มันแข็งเหี้ยขนาดนั้นนะต้นกระบองเพชรเนี่ย
เพื่อนระวังหลังมีหลังเนี้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไปเลยไปเลย
ไม่มียาลงก่อน
หดเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามา
กดเข้ามาแล้ว
อ่ะมีประเด็นในรถคุณเป็ดมีประเด็นในรถ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไปไป
เผื่อมีน้ำมันข้างหน้าไปรอดู ขวานิดนึง
เดี๋ยวกูขับเข้าไปก่อนนะใจเย็นนะ
แม่งลงรถยิงแหละเอาเอง แม่งลงรถยิงเลย
เออ โอเค ระวังหนอนแล้วกัน
งู
อ่ะกระจายกันหาน้ำมัน
คุณเป็ดตรงนี้มียาครับ
มียาบ้านนี้มียาบ้านนี้มียา นี่บ้านนี้มียา ไม่เลยน้ำมันมันพอเหลืออยู่แหละเหลืออยู่ครึ่งถังก็ได้อยู่
คุณเป็ดบ้านนี้มียาน้ำนะ
แม็กดงแม็กดำใครเอาบ้าง
หึ
แม็กดงแม็กดำ น่าฟูหมด
มีมอต้าเยอะสัตว์เลย
เออไปยิงเล่นไปใส่ฝั่งนั้นด้วย
มีเอเนจีดิงอยู่นี่
คุณเป็ดได้ยาครบยัง
มียาอยู่นี่บ้านนี้มียาบ้านนี้
หามอต้ายิงเล่น
เรายังอยู่ในวง
บ้านนี้มียาอีกบ้านนี้มียาอีกนี่นี่นี่
หยิบมอต้ายิงเล่นอยู่ดีไหม
เรายังอยู่ในวงเหรอ เออเอามอต้ายิงไปภูเขาเล่น
เฮ้ยเหมือนมีเสียงรถนะ
ขอทิศด้วย
เงียบละ
ๆนู่นทิศนี้คนวิ่งอยู่
ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไร
นู่นมันยิงกดลงไปนั่นน่ะ
มีเสียงมอเตอร์ไซค์
ซ่อมรถอีกรอบหนึ่งเนี่ย เคที่ซ่อมหมดแล้วนะ แต่เลือดรถเต็มอยู่ตอนนี้ เฮ้ยมีคนลงข้างหน้าเลย มีรถมาข้างหน้ามีรถข้างหน้าข้างหน้าแทงกันข้างหน้าแทงกัน
เออโดนอะไรวะ
ระวังนะกบนะ เดี๋ยว ไป
เราโดน
กบระวังลึกนะระวังลึกนะ โอเคบ้านเรายังได้อยู่
มันอยู่ตรงไหนวะ
มันอ้อมขวามา
ข้างหน้ากูเลย คว่ำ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 
ความไอ้สัตว์
รถคว่ำรถคว่ำรถคว่ำ กบลงซ้ายมีซ้ายเหมือนซ้ายมีคนนะ เหี้ยแม่งไม่คว่ำเลยแต่เอ้ย
เข้าบ้านกันดีกว่า
ในบ้านใช่ว่าปลอดภัยโดนกดมาอยู่
ยิงมันเจอใครยิงไปเลย
เล่นแยกเดี๋ยวกูขับรถป่วนดิ เสียงด้านหลังเรามีอยู่นะ เออตีระวังตีระวัง
ตรงมากูตรงมากูตรงมากู
หลังเรามีนะ
ระยะประมาณเท่าไหร่มาร์ค
หนึ่งช่องหนึ่งช่องเล็กคือ100 เมตรอะ
ประมาณ 2 3
มักใช่ป่ะ หนึ่งสอง250 เมตร 250
200 200เกือบ 270ไปอีกคุณเป็ดสัก300
หมดแล้วลูก ทำไมผมไม่ยิงเสียลูก
ตีระวังนะ
กูวัดสไนกับมันอยู่
อย่าไปวัดมันดิ
มีกระสุนอีกปะ มีกระสุนมอใต้ปะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีในหลังสักหลังเนี่ยมันเห็นอยู่อะ
อ๋อทีนี้
เออ
ตรงนี้มีหนึ่งตัวนะตรงมากู
หลังกำแพงตรงนั้นมีตีหนึ่งมันบุกตีบ้านนั้นอยู่
โอเคน้ำมันครึ่งถัง
หลังเราอยู่นี่ครับ
เดี๋ยวกูดูหลังด้านซ้ายไว้ขอบวง
หลังเราอยู่นี่
ไปนี่หนึ่งตัว
ขอบวงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยโอเค
รอประกบวงเราค่อยเล่นต่อ
รอประกบวงอ่ะ
ไปหากระสุนทองก่อนทองหมด
กระสุนทองในบ้านมีอยู่นะบ้าน
นี่ตรงนี้มี30 นัดเดี๋ยวเก็บไว้ให้
วิ่งไปเอาละ
10 นัดเฮ้ยมีแม็กดำตรงนี้นะเผื่อใครขาด ต้องกูเนาะ
ข้างหลังมีนะ
ได้ครับข้างหลังที่ผมมาครับ
เฮ้ยที่ หมอไอ้เหี้ยเสียงตีในปั่นนะครับ
ไอ้ที่มันลงเนินไปถึงมาร์คเหลืองละ
ได้รถอยู่ในวงนี้ เอ้ยมีใครตามคุณเป็ดปะมีใครตามคุณเป็ด กูตามเอง <laughs> กูตามเอง
นี่ตรงนี้มี
ด้านซ้ายด้านขวา
ตายครับ
สวยครับ
โอ้คุณเป็ดโหดเว้ย
เฮ้ยมีรถไปชน
ไอ้กบระวังนะกบระวังนะ
รถมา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 
รถมา
บังไว้ให้แต่
รถมาหน้าผม
กบระวังวงนะ
ไป ช่วยคุณไปกันไปช่วยคุณไปกันกู save แล้วกู
คุณเป็ดถอยมาได้ปะ
save แล้วกู save แล้ว
ล่วงสองครับ
ไปช่วยคุณไปเลยไปช่วยคุณไปเลยไปช่วยคุณไปเลย
กูขับรถหมดเลยนะ
เออหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ตายแล้วตายแล้วเป็ด เป็ดถอยเป็ดถอย
มีคนมีคน อยู่
ไม่ผม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หลังบ้าน
ฆ่าแล้วผมฆ่าแล้ว
เอ
สวยครับ อีกวงนึงอยู่
ตี sniper มาช่วยแวว
ไป
เราเล่นได้อยู่ครับเดี๋ยวผมดู
โอเคเดี๋ยวไอ้บ้านนั้นเดี๋ยวมันต้องออกอะระวังไว้ด้านซ้ายตอนนี้เราอยู่เหมือนจะอยู่ตรงกลางสองระวังสองตีระวังนะ
ทางนี้ให้ก็ได้ครับ
เท่ากับหลังเรา
เฮ้ย ตรงผมมี
กบข้างหน้ามึง
เคผมช่วย
สวย บังก่อนบังก่อนระวังระวัง มีมากันอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
โอ้ย ไม่ได้ว่ะ
กบระวังระเบิดข้างหลัง โอเคหมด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 
กี่ตัวกี่ตัวคุณเป็ด
ตรงผมมีตัวหนึ่งตัวเดียวเลยไม่ใช่ตี้นี้ด้วยมั้งเนี่ยน่าจะวิ่งยาวเขาวิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งออกวิ่งออกวิ่งขวา
กบขึ้นรถมากบขึ้นรถมา กบขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
กูขอ
วิ่งขวาวิ่งขวามันอยู่ขวา
เอา gadget เพิ่มก่อน
เร็ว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 
อยู่หลังอันนี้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 
ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนหน่อย ต้องช่วยเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อนเรา
โอ้ยคนละตี้มันมี
ไป
ตัวประมาณสองตัวถ้างั้น
ช้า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 ปันเล่นช้าปันเล่นช้า
<coughs> ปันต้องช้ากว่านี้ปันไม่ทัน
ปันจ้าไอ้เหี้ย
ปูนหยุดเลยปูนหยุดเลยคุณเล่นตรงนี้พอ
เล่นอยู่เล่นเล่นเล่นใช่เดี๋ยวเล่นอยู่นี่ ข้างหน้าข้างหน้าระวัง
หน้ามีคุณกบยิงยิงหน้าก่อนเก็บหน้าก่อนครับเก็บข้างหน้าก่อนก็ได้
ไอ้เหี้ยโอ้ยิงไฟเยอะ
อยู่หลังต้นไม้อีกตัว
กบขวาขวาเปิดขวาเปิดระวัง
กูขออีกนัดนึงอะ
หลังหินหลังหินหลังหินฟรีนะหลังหินฟรีอยู่นะ ไม่น่ามีใครเก็บ RPG
ไม่มีหรอก
กบยิงหลังหิน ปิ้วปิ้วปิ้ว
หมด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 
นั่นนั่นนั่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไอ ตีซ้ายวิ่ง
ขวาวิ่งด้วย กบเดี๋ยวกูจะขับรถตรวจนะกบถอย
ปุ่นชุบก่อนชุบก่อน
กบโดนยิงคุณกบโดนไอ้นี่ยิง โดนฝ่ายยิง
save แล้ว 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 save แล้ว
ซ้ายยิงได้แล้ว
อีกตี้แสดงว่าเมื่อกี้อีกตี้ยัดมาปะโถเลย
หลังหินหลังหินอยู่หลังหิน
เออกูบอกปัจจัยก่อนปัจจัย
มึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อน นี่กระสุนหมดว่ะ
อ้าวนั่นตายแล้ว เหลือขวาครับมีขวาครับแต่ว่า
เหลือซ้าย
ขึ้นรถเลย
เพราะว่า
ซ้ายก็เหลือ
ตี้ซ้ายเหมือนหลังหินตายไปแล้ว
กบเดี๋ยวกูขับรถบดนะ
เอาเลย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 ไปเลยไปเลยไปเลย
มึงเล่นดีๆนะ
เออได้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 
ขับรถบด อยู่หลังนั่นแหละหลังแท่นขุดอะ
ขับรถชนตายนะขับรถชนตายนะขับรถชนตายนะ
นี่มันอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้แล้วกบยิงฟรียิงฟรีกบยิงฟรี
กูไม่ฟรีกูไม่ฟรีกูไม่ฟรี
กบยิงฟรี
ขับรถไปชนตรงเนินกันก็ได้ผมว่าตรงนี้มันไอ้เนี่ย
กบตรงนี้ยิงฟรีตรงนี้ยิงฟรีตรงนี้ยิงฟรี
โดดปุ่นโดดปุ่นโดด
ฟรี1-1-1แล้ว1-1แล้วกบยิงฟรีเลย
หนึ่งหนึ่งเลย
ข้างหน้าหลังตรงกู mark เลยตรง mark เลย
แต่ตรงคุณกบน่าจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เยอะ
เออระวังเลย
ไม่เป็นไร1-1แล้วตอนนี้
คุณกบ
เฮ้ยกบอยู่วงกว่ากบอยู่วงกว่ากบอยู่วงกว่าเล่นช้าได้เล่นช้าได้กบอยู่วงกว่า
เข้าไหน ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งอันนี้มันมีสี่
เล่นช้าเล่นช้าเล่นช้า
เอ้ยเฮีย
คนนะ
เล่นช้า
เอ้ย
ไม่ตอนนี้เหลือตัวแล้ว
ตัวแล้วตัวแล้วกบตัว
ไม่ใช่เหลือตัวตัว อ๋อนี่ไง
อีกตัวหนึ่งมันตายวงอีกตัวหนึ่งตายวงช้าช้าเล่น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 ช้ามันอยู่นอกวงอยู่นอกวง
โดนวงตายแล้วนี่หว่า
มันอยู่นอกวงกบ สวย
โคตรว่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ แหมก่อนนอนได้ไก่
ถ้าไม่ได้รถถัง
นอนได้ไก่นะ
กูบอกแล้วว่าชุดเนี้ยมันเอาไก่แน่ๆ
ถ้าไม่ได้รถถังก็น่าจะไม่ได้
เด็ดที่
ตึงว่ะทีมเราแม่งตึงของปึก